สวัสดีครับ วันนี้มามา unbox นะฮะ ก็คือ bx สามสิบห้า random booster vol. สี่ นะฮะ ตัวนี้ได้ตัวเบได้ตัวเบเบตัวใหม่นั่นก็คือ Black Shield นะ ที่ได้ bit D สาย defense นะฮะ และที่น่าสนใจก็คือมีซีรีส์ ยู เอ็กซ์ มาก็คือวิสัทลอสีเขียว แล้วก็มีมี Phoenix Wing สีน้ำเงินนะฮะ โอเค Phoenix Wing สีน้ำเงินจะเป็น bit H ห้าแปดศูนย์นะครับ แล้วก็ Black Shield จะเป็นสาย defense นะฮะ เป็นสาย defense ที่ตัว Ratchet เป็น สี่หกศูนย์ นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในได้ตัวไหนนะฮะ โอเคครับ สิ่งที่เราจะได้นะฮะ bx สามห้าศูนย์ห้า นะฮะ bx สามห้าศูนย์ห้า นั่นก็คือตัว Phoenix Wing นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น ห้าแปดศูนย์ Bit Head นะ Bit Head ก็คือ bit ของ Hell Hammer นะฮะ ตัวที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยงามนะ ไม่ต้องกลัวสีถลอกแล้วเพราะมันเป็นเหล็ก อ่า หงแดง หงฟ้า โอเค ตัวนี้จะให้ Ratchet ห้าแปดศูนย์นะครับ เหมือนจะเป็นสาย defense เลย แต่ว่าน่าจะเป็นสาย balance ส่วนนี้ก็คือ bit head นะฮะ เมื่อเราเทียบน้ำหนักกัน เราจะได้น้ำหนักแต่ละตัวอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ขออนุญาตซูมกล้อง กล้องจะมีสั่นเล็กน้อยนะครับ โอเค เบส สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า และเชดห้าแปดศูนย์ อยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปด นะฮะ แล้วก็ bit head จะอยู่ที่ สองจุดห้าหก ซึ่งมันหนักมาก ตัวนี้น่าจะเป็นสายถึกแน่นอน balance counter ได้แน่ๆ คิดว่า เมื่อชั่งน้ำหนักรวมกันจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกแปด ต่างกับ Phoenix Wing ไหม Phoenix Wing ตัวเก่าที่ สี่สิบหกจุดห้าหก เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สี่สิบเจ็ด หนักกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองวิ่งให้ดูกัน โอเค รูปแบบการวิ่งของ Phoenix Wing นะฮะ ก็จะวิ่ง bit head นะ ก็เป็นสาย balance เนาะ เคาน์เตอร์ได้ชนได้นะฮะ ก็จะนิ่งๆหน่อยเพราะเป็น bit head นะฮะ โอเค เดี๋ยว battle ใช่ไหม มาดูกันนะครับ เฮ้ Phoenix Wing เก้า หกศูนย์ เกียร์แฟตนะฮะ แล้วก็ตัว Phoenix Wing ห้าแปดศูนย์ bit head นะฮะ ใครจะล่วงใครจะรอดดูกันนะ หนึ่ง สอง อ่า อ่า ดีดดีด Phoenix Wing ไม่ยอมแพ้ อ่า หมดแรง แย่เลย อ่ะ รอบสอง รอบสอง Phoenix Wing หมดแรงได้ไงอ่ะ หนึ่ง สอง โอ้โอ้โอ้รอบนี้ตี ตีเขาได้ครับ แต่ก็เกือบแพ้นะฮะ อ่ะ Unicorn Sting เนี่ยกับ Phoenix Wing นะฮะ Unicorn Sting เป็น ห้าหกศูนย์ นะฮะ Gear Point แล้วก็ Phoenix Wing เป็น เก้าแปดศูนย์ บี เทส นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ห้าแปดศูนย์ บี เทส หนึ่ง สอง ดีดเขาแต่หมดแรง เป็นไปได้อย่างไร โอเค อีกรอบนะฮะ Unicorn Sting กับ Phoenix Wing นะฮะ ห้าแปดศูนย์ บี เทส กับ ห้าหกศูนย์ Gear Point นะฮะ วันนี้เจอแต่เกียร์เนาะ อ่า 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 อ้าว หมดแรงก่อน โดยรวมนะครับสำหรับ Phoenix Wing ห้า แปดศูนย์ บี เทส ก็จัดว่าเป็นคอมโบที่น่าเล่นพอสมควรนะฮะ ถึกได้ทนได้เคาน์เตอร์ได้นะฮะ ก็เอาไปลองกันดูเนาะ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ใครที่อยากให้ลองคอมโบไหนลองคอมเมนต์มาดูกันได้นะครับเผื่ออยากจะลองนะ แต่ถ้าเกิดอันไหนคอมโบไหนที่เคยลองมาแล้วสามารถดูได้ที่ playlist ของ Beyblade Series นะครับ ก็ทำทิ้งไว้เยอะพอสมควรนะฮะ กะว่าก็จะทำให้ ทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้ที่จะเยอะได้นะ ไว้สำหรับ เป็นสำหรับใครที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ก็มาลองดูกันได้นะครับ ครับสนับสนุนในการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ